สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพ้อกับผมและกะช่องลองรู้ดูเที่ยวนะครับมื้อนี้ผมก็บ่มีวิดีโอให้เบิ่งเนาะครับผมแต่ว่าผมก็มาทักทายอ่าทุกๆคนเนาะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเนาะครับเพราะว่าอยู่ในโหมดการทำงานเนาะสำหรับวิดีโอถัดไปเนาะครับก็สิเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ <laughs> ทั้งไทยทั้งลาววิดีโอเกี่ยวกับการทำขนมนะครับที่ผมติดค้างไว้จากครั้งที่แล้วนะครับผมเป็นเมนูเกี่ยวกับกระเทียมป่านะครับผมเมนูนี้นะครับผมก็คือขนมกุ้ยช่ายนั่นเองครับส่วนเมนูนี้นะครับผมเป็นเมนูที่ผมไม่ถนัดเลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทำเลยครับผมมีแต่กินอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยผมก็มีตัวช่วยนะครับที่จะมาช่วยผมทำขนมกุ้ยช่ายในวันในวันนี้นะครับผมสำหรับผู้ช่วยของผมนั้นอยู่ข้างๆผมแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
โคโก้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอสิบขวบค่ะ
โอเค แย่แล้วเราแล้วเราจะทำอะไรกัน
<laughs> กุ้งใช่ <laughs> กล้วย
<laughs> กุไม่ใช่กล้วย
กล้วยไง
<laughs> กุ้ยช่าย
กุ้ย
กุ้ยช่าย
กล้วย
กุ้ย
กุ้ย
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
ค่ะใช่แล้ว
ค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอวิดีโอ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
อย่าลืมดูวิดีโอของเรา
นะคะ
นะคะ
โอเคครับอย่าลืมดูวิดีโอนะครับผม <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูช่วยน้าหน่อยทำกุ้ยช่ายค่ะ
<laughs>